แบบสัมผัสดังปึกปากปึกปาก สัมผัส แล้วเราก็จะมี
กระจกแต่งหน้า
กระจกแต่งหน้า
หยิบขนตาออกมา
หยิบขนตาออกมาจากตรงนี้แล้วก็ควักเอาขนตาควักตลับแป้งควักลิปสติกมีที่เขียนคอมเขียนคิ้วตรงนี้ได้เลยนะคะ
อ่าฮะ ฉันอ่ะฉันอ๋อฉันไม่มีคนหลังต้องแต่งเสร็จแบบที่บ้าน
touch screen นะเอ็นดูนะ
ทัสกีนะ
มีวิทยุค่ะ ดังทุกอย่างอยู่เป็นแตรกับวิทยุที่ไม่ดัง
ลองแต่แต่ฮุนไดเขาบอกว่ามัน มันไม่แบบ
อ่ะเล่าแม่เล่าเล่ามา
มันไม่อารามนะคะเดี๋ยวเรามาทดลองกันนะคะ
มันไม่อาราม
ลองนะ
มันไปแบบอ่า smooth เป็นไฟเป็นเป็นเสียงแบบ smooth
เสียงผู้ดีค่ะ
เสียงผู้ดี
ยังคงความ luxury อยู่ในรถ
เป็น luxury brand
อ่าเฮ้ยจะกี้เกียจ สั้นไปเปล่า
เกียร์สั้นมัน
สั้นไปเปล่า
มันทำให้มี area ในตัวรถมากยิ่งขึ้น
อื ม
ทำให้เกียร์แบบทัดอ่ากระชับมือถนัดมือ
แล้ววัสดุในตัวรถอะคะแจ็คกี้
อ่าส่วนตัวรถก็คือ
ปังปังป๊อกป๊อกป๊อกไหมปัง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 
แน่นนะแม่แน่นแน่นแน่น
อ่า เฮ้ยอ่า
ดูไม่กองแกงกว่าที่คิดบ้าบ
เป็นแบบ ภาพ ติดไหมติดแล้วค่ะ
อ่า
wireless charge นะคะตรงนี้ปุ่ม
ไวเลสชาร์จ
อ่าสัญญาณแสดง wireless charge ว่าใช้ได้แล้วนะคะ
ใช่
ไฟเข้าโทรศัพท์ของคุณแล้วเข้าได้จริงเข้าได้จริงใช้ได้จริงใช้งานได้จริงนะคะ
เข้าได้จริงชาร์จได้จริง โอเคโอเคโอเคใหญ่กว่านี้ก็ใส่ได้นะแม่ แบบเป็นพวกซัมซุงอะไรที่มันเป็นแบบหน้าจอใหญ่กว่านี้ก็ใส่ได้เหมือนกันเพราะเนี้ย
อืม
ขนาด iPhone Pro Max นะก็ยังแบบเหลือๆชาร์จได้อยู่แสดงว่าใหญ่กว่านี้ก็ชาร์จได้
แบบว่าถ้ามืดแล้วแบบมองมองไม่เห็นว่าถือแก้วกระป๋องใดๆอยู่แล้วจะวางตรงไหนก็คือหันไปดูอ๋อมีเรื่องแสง
อ๋อเรื่องแสง
เรื่องแสง
นางมีความเรืองแสงแต่อ๋อออกได้
อ่า
ว้าว
อ้าว
ว้าว ออกได้เลยโอเค โอเคเก๋เก๋เพราะว่า
เก๋ไปอีกเก๋ไปอีก
สองช่องก็คือไม่เท่ากันนะ ช่องเล็กช่องใหญ่
เออตูด เอ้ยมีทั้งแก้วเล็กแก้วใหญ่
แก้วเล็กแก้วใหญ่จะแบบไซส์ไหนก็คือได้หมดอันนี้ Starbucks ก็ได้หรือว่าอันนี้จะเป็น Amazon ก็ได้หลายๆไซส์หลายๆแบรนด์ยี่ห้อกาแฟก็คือได้หมดเลย
ได้หมดได้หมดนี่เราไปทางไหนดี
ต้ม เอาตรงไปก่อนนะตรงไปก่อน
ก่อนนะเธอบอกเส้นทางฉันหน่อยนะ
ตรงไปก่อน
อ่ะลองลองดู อ่า เฮ้ยเก๋เก๋เออรอดรอดรอด โอ้เสียงแบบ
เฮ้ยนิ่มอยู่นะข้างหลังนิ่มปะนิ่ม
ไม่ได้นะไม่โกงนะ
นิ่ม เออไม่โค้งนะ เฮ้ยนิ่มอยู่
อะไรโลดอกอะไรโลดใช่
เฮ้ยช่วงล่างนิ่มอยู่อ่ะ เบรกก็นิ่มเมื่อกี้พี่เบรกอ่ะ
ถ้าฉันนั่งตอนสามได้อ่ะเตรียมขายดีได้เลยเตรียมแบบรถวิ่งส่งมอบได้เลย ดูหน้า อ่า
อ๋อ
เบรกนะเบรก
เฮ้ยเบรกนุ่ม
ไม่โครงเรงไม่โครงเพลง
หัวไหมพี่
ปูไหมคะข้างหลัง
ไม่
ไม่ไม่เนาะ ตรงเลี้ยวแคบใช่ไหม อ๋อ
ห้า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 
อ่า
ห้า ห้า
อ่า
ห้า
ได้อยู่
แค่ ห้าจุดสี่
โอ้ย สมรรถนะโอเค เบรกนิ่มมากเลยว่ะเบรกแม่งแบบนุ่มนวลดีอะ เบรกไม่จึก
ปังมาก
อ่าอ่านี่ถนนข้างหลังเป็นไงบ้างคะทางภูเขาเด้งเปล่าเด้งเปล่า ไม่เด้ง
ไม่ค่อย
ไม่เด้งนะ
เริ่มต้น เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท Hyundai Stargazer นะเป็นมินิ เอ็ม พี วี Black Roof ด้วยนะ
เริ่มมาแล้ว
Black Roof คือ เก้าแสนกับเก้าเก้าพันคันนี้
ใช่ค่ะคือคันนี้เลยค่ะใช่ค่ะ
อันนี้คือ Black Roof
คันดาว
Smart Six Smart Seven คืออะไรอ่ะ
เจ็ดที่นั่งค่ะ จะเป็นรุ่นท็อปเจ็ดที่นั่ง
ฮะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อมีแบบเจ็ดด้วย
แปดแสนหกแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน Stargazer นางมีกล้องมองหลังให้
ไม่มา
นางก็มีเรือนไมล์แบบดิจิตอลใช่ไหม
Yes
แล้วก็เป็นหน้าจอ
yeah yeah
touch screen
yeah
มี wireless charge นะคะ
อือหือ
เก๋เก๋เก๋ ในราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
Yeah.
และตัวท็อปอยู่ที่ เก้าแสนกับเก้าพัน บาท
ใช่
อันนี้ท็อปแล้ว
ท็อปแล้วค่ะท็อปแล้วที่เรา
ก็ยังไม่ถึงล้าน
ไม่ถึงร้านนะคะได้
ต้องวิ่งวิ่งเลย
ได้ได้ที่นั่งกับตันซีทไปด้วยนะ